วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำจากค่ายจีนที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในประเทศไทย นั่นก็คือ BYD Seal รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้ากับดีไซน์ล้ำยุคในสไตล์ซีดานสปอร์ต 4 ประตูที่ใครเห็นก็ต้องสะดุดตาทันที BYD Seal ถูกออกแบบให้เป็นรถซีดานไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่มาพร้อมสมรรถนะที่ทรงพลัง ดีไซน์โฉบเฉี่ยวและเทคโนโลยีที่ทันสมัยรองรับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจ ด้วยการออกแบบที่ได้แรงบันดาลใจจากท้องทะเลลึก ผสานความโค้งมนและเส้นสายที่ลื่นไหลคล้ายคลื่นทะเล ช่วยให้รถดูมีมิติและความพลิ้วไหวในทุกมุมมอง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ BYD Seal ตัวถังภายนอกมาในทรงซีดานที่ดูเพรียวบาง สัดส่วนลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบกระจังหน้าถูกออกแบบให้เรียบเนียนกลมกลืนกับตัวถัง ตามสไตล์รถไฟฟ้าสมัยใหม่ที่ไม่จำเป็นต้องมีช่องดักอากาศมากนัก โดยไฟหน้าเป็นแบบ LED ดีไซน์เพรียวคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่วางตัวเป็นเส้นเฉียงให้ความรู้สึกสปอร์ตล้ำสมัย เส้นสายด้านข้างของรถให้ความรู้สึกพลิ้วไหว ล้อแม็กขนาดใหญ่ 19 นิ้วหรือ 20 นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย มาในดีไซน์แบบล้ำอนาคตช่วยเสริมบุคลิกของรถให้ดูเท่และแข็งแกร่ง เสาซีถูกออกแบบให้ลาดลงเล็กน้อยสร้างลุคแบบคูเป้ที่ผสมผสานกับซีดานได้อย่างลงตัว มือจับประตูเป็นแบบ pop-out อัตโนมัติที่ยื่นออกมาเมื่อเข้าใกล้ เพิ่มความล้ำสมัยให้กับดีไซน์โดยรวม ด้านท้ายของ BYD Seal ก็สวยไม่แพ้ด้านหน้าไฟท้ายแบบ LED เชื่อมต่อกันเต็มแนวจากซ้ายไปขวา พร้อมไฟเบรกที่ดีไซน์เหมือนแถบแสงวิ่งข้ามฝาท้าย ช่วยเสริมความหรูหราให้กับรถฝาท้ายสามารถเปิดอัตโนมัติและช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็มีขนาดกว้างขวางพอสำหรับใช้งานประจำวันหรือเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีระบบเปิดฝาท้ายแบบแฮนด์ฟรีที่แค่เอาเท้าไปแตะใต้กันชนฝาท้ายก็เปิดเองอัตโนมัติ ถัดมาคือภายในของ BYD Seal ที่ออกแบบมาให้รู้สึกพรีเมียมล้ำสมัยและใช้งานได้จริงห้องโดยสารเน้นการใช้วัสดุคุณภาพสูง เช่นเบาะหนังสังเคราะห์นัปป้าพร้อมลวดลายพิเศษพวงมาลัยทรงสปอร์ตตัดล่างแบบ D-shape พร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ จุดเด่นในห้องโดยสารคือหน้าจอกลางขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วแบบหมุนได้แนวนอนและแนวตั้ง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เต็มรูปแบบหน้าจอผู้ขับเป็น Digital Instrument Cluster ขนาด 10.25 นิ้วที่แสดงข้อมูลต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนพร้อมระบบแสดงผลบนกระจกหน้า Head-Up Display ที่เพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการขับขี่ ระบบเสียงภายในรถเป็นอีกหนึ่งจุดขายที่น่าสนใจ โดย BYD Seal ติดตั้งระบบเสียง Dynaudio ระดับพรีเมียมให้เสียงที่คมชัดและกระหึ่มรอบทิศทาง ภายในยังมีไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับสีและจังหวะได้ตามโหมดการขับขี่ หรือแม้แต่ตามจังหวะเพลง ที่นั่งด้านหลังให้พื้นที่กว้างขวาง รองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายแม้ในระยะทางไกลเบาะสามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระมีช่อง USB และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง รวมถึงหลังคา Panoramic Glass Roof ที่เปิดรับแสงธรรมชาติเพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสาร ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย BYD Seal มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่าย แม้ในพื้นที่แคบ สำหรับขุมพลังของ BYD Seal มีให้เลือกทั้งมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่ ขับเคลื่อนล้อหลังหรือขับเคลื่อน 4 ล้อรุ่นท็อปมีกำลังสูงสุดถึง 530 แรงม้าทำอัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ 3.8 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถไฟฟ้าในระดับราคาเดียวกัน แบตเตอรี่เป็นแบบ Blade Battery ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและทนทาน มีความจุประมาณ 82.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ 570-700 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ขึ้นอยู่กับรุ่น การชาร์จสามารถรองรับการชาร์จเร็วแบบ DC สูงสุด 150 กิโลวัตต์ชาร์จจาก 30%ไป 80%ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีเท่านั้น นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จแบบ AC ตามสถานีทั่วไปที่บ้าน ในประเทศไทย BYD Seal เปิดตัวอย่างเป็นทางการผ่านบริษัท BYD Thailand ภายใต้เครือ River Automotive โดยเปิดราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 1,325,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่มีราคาประมาณ 1,599,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับฟีเจอร์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ให้มา นอกจากความโดดเด่นในด้านเทคโนโลยีและดีไซน์ BYD Seal ยังได้รับการรับประกันแบตเตอรี่นานถึง 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร และการรับประกันตัวรถ 6 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าให้ความมั่นใจกับผู้ใช้ได้อย่างมาก สรุปแล้ว BYD Seal เป็นรถไฟฟ้าที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่หรือครอบครัวที่ต้องการรถที่มีดีไซน์ล้ำ สมรรถนะดีภายในหรูหราและราคาจับต้องได้ในกลุ่มรถไฟฟ้าระดับกลางถึงพรีเมียม นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยในปี 2025 นี้